ไปปลูกต้นไม้ที่เขาไผ่
ปลูกอะไรคุณ
ต้นยางนาพี่
โอ้โหจ่ายางนา
พี่นี่มันสุดยอดแล้ว เอาอีกแล้วครับ มั่วทางอีกแล้ว นี่เขา กันไม่ให้คนมานะ เราก็ยังนะ แสงสวยมากพี่ขวาพี่ขวาขวาขวา ขวาขวา ไม่ได้เหรอ หลุมใหญ่เอาไม่อยู่ ทางนี้
ทางเฉย เมื่อกี้มีไอ้นี่นะ แรงกว่านี้
โอ้โห วันนี้สุดจริง อ้าวนึกว่าจะวางงานคนอื่นต่อไหมไม่นะ นี่เก็บให้ด้วยเป็นไงอ่ะ
โอ้ยสายลื่นด้วยเมื่อกี้
เจอสายลื่นด้วย
เอ๊บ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 